Herday วันของเธอ
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้100%ไม่ผสมนมผง กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป ปวดข้อและกล้ามเนื้อ บรรเทาด้วยซาโตเจสิกเจล จากประเทศญี่ปุ่น อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา Air Carrier X Inverter Plus พร้อมระบบฟอกฝุ่นและช่วยกำจัดไวรัส
Herday วันของเธอ
ช่วงมันปากมาอร่อยให้ปากมันกับร้านขนมถ้วยฟูน้ำตาลสด ขนมขึ้นชื่อของจังหวัดสิงห์บุรี ที่นุ่มหอมหวานน้ำตาลสดแท้ๆจากร้านขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดแม่ประเสริฐ ที่การันตีของดีของเด็ด อร่อยจนแทบไม่พอขายกันเลยค่ะ จะน่าทานแค่ไหนไปติดตามชมกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Herday วันของเธอนะคะ
ค่ะ
เวลาเที่ยงครึ่งเจอกันเป็นประจำเลยจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันนี้อยู่กับชมพู่แล้วก็แม่ผัดไทยค่ะ
อยู่ดีค่ะ แล้วก็สวัสดีนะคะ แฟนเพจ 9 m c o t ด้วยนะคะ ที่กำลังติดตามดูพวกเราแบบสดๆ ผ่านทาง Facebook 9 m c o t จ้ะ
ถูกต้องค่ะก่อนจะไปกินขนมอร่อยๆกันวันนี้วันที่เท่าไหร่คุณแม่
ค่ะ 9
เดือนกันยายนคือเดือนที่เท่าไหร่
เดือนที่ 9
9 เดือน 9เนี่ยเป็นวันช้อปปิ้ง
ฮะช้อปปิ้งที่ไหน
ถูกต้องมีข่าวดีมาบอกค่ะกับนมไทยเดนมาร์กคุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่าไทยเดนมาร์กเนี่ยนะคะเขาจัดหนักแบบเห็นแล้วต้องร้องว้าวเลยค่ะกับโปร9เดือน9ซื้อ1แถม1กันไปเลยคุณผู้ชมเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะซื้อนมไทยเดนมาร์ก UHT นมโคแท้ 100% ไม่ผสมนมผงนะคะรสหวานย้ำนะว่าเฉพาะรสหวานเท่านั้นค่ะขนาด250มิลลิลิตรนะคะแบบยกโหลรับฟรีทันทีเลยอีก1โหลจ่ายเพียง135 บาทเท่านั้นอันนี้ไม่รวมค่าจัดส่งนะ
ค่ะคุณผู้ชมขาสั่งซื้อได้เฉพาะทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ ที่ Shopee Lazada นะคะ แล้วก็ Line Shopping ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 11 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้ที่ Facebook ไทยเดนมาร์กจ้า
คุ้มเนาะโหลยกโหลราคานี้เองอ่ะรีบช็อปกันนะจ๊ะ
ค่ะ นี่ไงมีเด็กน้อยไงทาราไง
ใช่หนูชอบหนูก็กินนมเยอะเพราะตอนนี้ต้องเสริมกระดูกไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะไปช็อปกันได้คุณผู้ชมมาพูดถึงมันปากในวันนี้นะคะขนมน่ากินน่ากินแล้วกำลังบ่นอยากกินนะแม่
เธอมีบุญคนโบราณบอกว่าถ้าเราบ่นอยากจะทานอะไรแล้วได้ทานเนี่ยนะมีบุญ
วู้สาธุ
งวดนี้ออกอะไรจ๊ะ
งวดนี้ออกไม่เคยได้สักงวดเลยแม่
เอา
<laughs> เรื่องหวยไม่เคยถูก
สู้ทำงานไม่ได้เนาะ
ทำงานดีกว่านะคะวันนี้ก็เลยยกขนมอร่อยๆมาฝากกันนะคะต้องบอกเลยว่าหาทานยากมากๆขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดนะคะแล้วร้านนี้ก็ร้านดังด้วยนะแม่เนาะ
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านแม่ประเสริฐเขาบอกว่าคุณสมบัติในการกินขนมแบบน้ำตาล น้ำตาลสดเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องเอาน้ำตาลสดคือคำว่าสดจริงๆนะแล้วก็ต้องเป็นเขาเรียกถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บก็ต้องเป็นปี๊บหนึ่ง
ถูกต้อง
คือต้องเป็นคุณภาพดีสุดๆเลย
ค่ะ
วันนี้เจ้านี้นะคุณผู้ชมนะเขาดังมากนะคะที่จังหวัดสิงห์บุรีดังติดต่อกันมาหลายสมัยแล้วค่ะยืนรออยู่ตรงนั้นและยืนสดอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ
ค่ะต้อนรับเลยดีกว่านะคะคุณผ่องเพ็ญพลายสายทองเจ้าของร้านขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดแม่ประเสริฐสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ๊ะ
ไง
ร้านดังร้านแม่ประเสริฐเรานึกว่าจะต้องแนะนำนี่คือคุณประเสริฐ
แม่ประเสริฐไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่
่
แม่ประเสริฐคือใครอะคะ
ไม่ใช่ แม่ค่ะ
อ๋อคุณแม่
อ๋อเรารุ่นสองเนาะ
ค่ะ ใช่
แสดงว่าทำมากี่ปีแล้วคะร้าน
30 กว่าปีแล้วค่ะ
30 กว่าปีเด็ดเด็ดดังๆเลยก็คือขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดสีนี้แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาล้วงสูตรเด็ดกันแต่ถามหน่อยว่าความ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
เป็นมาเป็นไปของร้านเนี่ยเริ่มได้ยังไงคะ
ได้
อืม
ได้ค่ะ อันเริ่มเดิมทีเลยอ่ะ
ค่ะ
น้องสาว
น้องสาว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขาไปเอาสูตรมาจากไหนอะแม่
<laughs> น้องสาวเขาไปรับมาขาย
อ๋อตอนแรกรับมา
อ๋อ
ใช่
ขาย
ค่ะ
แล้วคราวนี้ก็ พอกำไรดีขึ้นเราก็อยากทำเองแล้ว
เอ้ย
เอ๊ะแต่ดั้งแต่เดิมเรามีแต่ขนมตาล
แล้วเรา
มีแต่ใช่ใช่
หรือว่า
มีอันนี้อันเดียวใช่
มี อันนี้มาก่อน
อ๋ออันนี้มา
อ่า
อ๋อมา
ก่อน
ใช่ค่ะ
ก่อน
เอาแล้วไปรับเขามาขายแล้วกับการทำเองเนี่ยเราต้องมาหาสูตรเด็ดของเรายังไงอะแม่
เราก็ ไปแอบดูเขามามั่งอะไรมั่ง
ครูพักรักจำ
ใช่ค่ะ
ครูพักเราจะเห็นว่าต้องใช้วัตถุดิบดี
ใช่
ยังไงคะ
ใช่
วัตถุดิบก็คือน้ำตาลน้ำตาล
ค่ะ
น้ำตาลปี๊บต้องเป็นน้ำตาลเนื้อหนึ่งใช่ไหม
น้ำตาลเนื้อหนึ่งนี่คืออะไรอะคะ
ใช่ เนื้อหนึ่งก็มันก็จะอร่อยกว่าเนื้ออื่นไง
อ๋อคือแบบหัวเชื้อเลยว่าอย่างนี้เนาะ
นะ มัน ใช่ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าคือมันมีเนื้อสองเนื้อสามเนื้อสี่ก็มีอะแม่
ใช่ ใช่มี
อ๋อเราก็ไม่ค่อยเข้าใจอะเนาะ
มีเขาเรียกว่าเนื้อเลวก็มี
อุ้ยเนื้อเลวก็มีแสดงว่าเป็นแบบปลาย
<laughs> นั่นแหละ
ผสมแน่เลยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ๆแสดงว่าอย่างนี้ต้นทุนก็ต้องสูงกว่า
สูงกว่า
ค่ะ
แต่เราเลือกใช้แบบนี้
เราเลือกใช้อย่างดีอะ
ส่วนตรงนี้คือน้ำตาลปึก
อย่างคุณภาพดีอะพูดง่ายๆนะ
ค่ะ
ส่วนตรงนี้น้ำตาลปึก
น้ำตาลปึกก็คือมาจากน้ำตาลแบบโตนดของมาเคี่ยวทีเงี้ย
ค่ะ
อันนี้จะอร่อยอร่อยคนละอย่าง
เอ๊ะเดี๋ยวนะเวลาเราทำเนี่ยเราต้องใส่ทั้งสองน้ำตาลเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ใช่ใช่ใช้น้ำตาลนี้อันเดียวแต่อันเนี้ยน้ำตาลปึกเนี่ยเอามาเคี่ยวกับน้ำตาลโตนดน้ำตาลสดอ่ะ
อ๋อ เป็นน้ำดื่มได้อีกคุณผู้ชมเนี่ยมันมี
ใช่
อ๋อ
น้ำดื่มอย่างนี้ด้วยก็คืออันนี้ใช้น้ำตาลปึก
อร่อยนะ อันนี้น้ำตาลสด
อ๋ออันนี้น้ำตาลสดอ๋อเอามาเคี่ยวด้วยกัน
ใช
แม่
่
แล้วทำไมมันเป็นสีดำมาแม่
ต้องเคี่ยวให้นานมาก
อ๋อโอ้โหนี่
เคี่ยวให้นานมาก
ไม่ใช่ว่าแบบ
เนาะ นี่เข้าใจมาตลอดนะว่าเอ๊ะมันคือ
ไม่ใช่
charcoal หรือเปล่า
นี่ไงคิดเหมือนเราเลย
เอ๊ะขนมถ้วยฟู charcoal แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ต้องเคี่ยวจนเขาเป็นสีเข้มแล้วพอผสมไปพอนึ่งปุ๊บก็จะกลายเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
มาผสมกันนี่อีกที
ใช้เวลานานไหมคะในการนึ่ง
นานมากถ้านึ่งอะแค่15 นาทีแ
แต่เคี่ยว
แต่เวลาทำ
ต่เวลาผสมเวลาโม่แป้งเสร็จอะไรเสร็จเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
มันโม่แช่ข้าวมาโม่เองนะ
อัดแช่ข้าวโม่แป้ง
อ่า โม่แป้งเอง
อ่า
แล้วยังไงต่อแม่
โม่แป้งเองก็มาหมักไว้ประมาณ6-7 ชั่วโมง
หมักไว้อีก
กว่าจะนึ่งได้
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
แล้วปรุงรสอะไรอีก
ไม่ต้องปรุงแล้วแค่เอาใส่อันนี้ก็อร่อยแล้ว
น้ำตาล อ๋อมีอะไรที่แบบเป็นเด็ดๆแล้วไม่ยอมบอกเราอีกไหมแม่
อื ม เขาไม่บอกไงเด็ดไงเด็ดไงผู้
เขาไม่บอกอะสิ นี่ไงเราดูภาพตามไปคุณผู้ชมเนี่ยเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวจน
ใช่ใช่
ค่ะ
ใส่ความเข้มของน้ำตาลเข้าไปก็เลยกลายออกเป็นสีเทาๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องใส่ถ้วยแบบนี้เมื่อก่อนเขาจะใส่ในใบตองใช่ไหม
ถ้วยตะไลอะ ถ้วยตะไล
ตะไล
ถ้วยตะไล
ถ้วยตะไล
เนี่ยถ้วยตะไลแบบเหมือนไอ้เนี่ยขนม
ถ้วย
อะไรนะขนมถ้วยอ่ะผู้ที่เราไปนั่งกินแล้วเขาวางไว้ให้เรา
ขนมถ้วย
หนู
อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
คุ้ นคำว่าถ้วยตะไลแต่ว่าพ่อเรียกแต่ไม่ได้มีคำว่าถ้วย
อืม
สมัยก่อนเวลาพ่อด่า
มีลูกข้างหน้าด้วย
อ๋อนี่ไงพอใส่หยอดเสร็จปุ๊บนึ่งปุ๊บมันก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้
ใช่ ค่ะ
อ่า
อ๋อขายถ้วยเท่าไหร่อะแม่
ถ้าส่งก็2 บาท
ถ้วยละ2 บาท
จ้ะ
อ๋อ
ถ้าส่ง2 บาท
ใช่
ค่ะ
ถ้าไม่ส่งล่ะลูกค้ามาเอาเอง
ถ้าส่งเป็น กล่องอย่างเงี้ย25อันนี้
ชมพู่
แม่บอกเล่นมุกแม่ไม่ฟัง
อันนี้มีเข้ามาขายกรุงเทพแล้วด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
ใช่
ที่ไหน
แม่ย้ายมาเองนะ
ขายตรงไหนอะแม่หนูหาซื้อ
อยู่ลาดพร้าว41
เอ้า
ซอยภาวนา
อ๋อก็
ใกล้บ้านแท้ๆเดี๋ยวเรามาทิ้งท้ายช่องทางกัน
แล้วขนมร้านเราเนี่ย มันเด็ดกว่าของคนอื่นเขายังไงจุดเด็ดที่จะเรียกแขกมาว่าร้านฉันเด็ดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มันหอมและนิ่มใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบนุ่มนวลอ่ะอร่อย
อันนี้จริง
อร่อยอร่อยที่สุด
ละมุน
นั่นแหละ
เพราะตอนที่เข้ามา standby ยังไม่มีใครเข้ามาชมพู่แอบจกกินไปแล้ว
ชมพู่
แอบชิมต้องบอกเลยว่าฟูนุ่ม
นุ่ม
และหอมจริงๆพอกินแล้วมันหอมแล้วมันชื่นใจอ่ะ
อ่า อืม
มันแบบมันชุ่มคอเหลือเกิน
นี่ไงเขาถึงเรียกว่าขนม handmade ไงฝรั่งนะมันถึงได้มาติดใจเราว่าของ handmade ไง
ค่ะ
นี่คือ handmade จริงๆเนาะคือทั้งโม่เองหมักเองนวดเองทุกสิ่งอย่างไม่มีการใช้เครื่องกลใดๆทั้งสิ้น
จ้ะ
ความอร่อยมันก็จะต่างกันใช้เตาถ่านด้วยไหมคะ
ไม่ใช่เลยค่ะแก๊ส
ใช้แก๊ส
อ๋อแก๊ส
นึ่งแต่ตัวเนี้ยโอเครู้ละว่าขั้นตอนเป็นประมาณนี้แต่ขนมตาลก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดของร้านแม่ประเสริฐ
ค่ะ
ใช่
หนูเคยไปถ่ายรายการแล้วเห็นโอ้โหกว่าจะดึงเขาเรียกว่าไส้ตาลอะแล้วสาวขยี้ขยี้ออกมา
สาว
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมันเขายีมาให้เราเลย
เอาไม่ต้องหรอคะ อ๋อเดี๋ยวนี้เขามียีมาให้
อ๋อสำเร็จ
ใช่ยีมา
แล้ว
อย่างนี้เหรอ
ส่งเลย ยีมาเป็นแบบนี้ค่ะยี
มันจะกลายเป็นอย่างนั้นเหรอคะแม่
รีมาแบบนี้
มาแล้วยีมาแล้ว
อ๋อ
อ๋อนี่
แล้วเราก็มาผสมกับน้ำตาลเช่นเดียวกันของร้านเรา
ใช่ ใช่ แต่น้ำตาลมันไม่เหมือนกันนะนี่ต้องใช้น้ำตาลทราย
ค่ะ อืม
อ๋อตอนหมายถึงตอนยีเสร็จผสมมาเหรอคะ
ยีก็มาผสมต้องใช้น้ำตาลทรายไม่ถ้าเป็นอันนี้ต้องใช้น้ำตาลปี๊บไง
อ๋
อ๋อ
ไม่เหมือนกัน
อ
คนละสูตรคนละแบบ
ใช่
คนละแบบอีกแต่สงสัยเรื่องสีน่ะทำไมสีมันสดอย่างนี้คะ
อืม มันไม่ต้องใช้สีเลยใส่มันจะออกมาแบบนี้เลยใช่ค่ะ
สีของเขาเองเลย
ใช่
สบายใจได้ว่าไม่มีใส่สีผสมแน่นอนโหสีดีมาก
สบายใช่ใช่ใช่
สีดีไหมเวลาขยี้เวลาดึงแบบไส้ตาลมันจะเป็นสี
อ่ะ นึก
เนี่ยพอไป
เหลืองอลาม
ค่ะ
ผสมกับแป้งมันก็จะ
อย่างเงี้ย
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยู่ในห้องส่งตอนนี้นะเห็นสีอย่างนี้นะแบบนึกถึงพระมหาสมปองกับพระ
ออกมา
พศ
พศ สีแบบสดใสมากอ่ะเห็นแล้วอยากถวายพระนะเธอ
แล้วกลิ่นหอมมากจริงๆที่ร้านแม่ประเสริฐมีเฉพาะขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดแล้วก็ลูกตาลเท่านั้นไหมคะหรือว่ามีหลายอย่าง
ค่ะ
มันมีอีกหลายอย่าง
มีอะไรอีก
มีอะไร
มี
แม่
บ้าง
ขนมกล้วย
อุ้ยขนมถ้วย
อุ้ย
ฟักทอง
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้เอามาแล้วก็
ทำไมไม่เอามาแม่
แล้วก็ขนมสี
ขนมสีคืออะไรคะ
ขนมแบบขนมไม่ได้ทำแบบไงงานมงคลเงี้ยเป็นงานแต่งงานอะไรเงี้ย
อ๋อรับทำขนมงานมงคลด้วย
เขา ใช่ใช่ใช่
อ๋
ใช่ค่ะ
อ๋
อแล้วปัจจุบันมีร้านอยู่ตรงไหนคะ
อ
ร้านอยู่ตรงสายเอเชียค่ะ
อ่า
ค่ะ
สายเอเชียทางไปสิงห์บุรี ก่อนถึงวัดอัมพวัน
ค่ะ
ร้านเล็กต้มเลือดหมูอยู่ในนั้นค่ะ
อ่า
อ๋ออยู่ใน
อ๋
ใช่ใช่
ร้านเล็กต้มเลือดหมูแต่
อ
ใช่
ว่าเป็นแบรนด์ของแม่ประเสริฐ
ใช่
แล้วตอนนี้มีกี่สาขาแล้วคะ
อ่า
มีกรุงเทพอีกที่หนึ่ง
กรุงเทพก็ขายตรงลาดพร้าวที่บอก
กรุงเทพก็จะขายไม่ถ้าลาดพร้าวเป็นที่ทำจะขายกระทรวงการคลัง
อ๋อ
แล้วก็
ซอยลี
ใช่แล้วก็ไอเนี่ยพวกรัชดาซอย 4อะไรเงี้ย
ค่ะ
คือเขารับไปขายอ่ะ
อันนี้คือแม่ขายเองหรือเขารับไปขาย
ขายเองไปขายเองกับลูกชาย
อ๋อ
ลูกชายไม่มีดนตรีเล่น
อ๋อ
ลูกชายเป็นนักดนตรี
ใช่ค่ะ
เลยมาช่วยคุณแม่ก็ดีนะคะเอ๊ะถ้าอย่างนี้มีเบอร์โทรไหมอะคะเผื่อเราแบบมีงานมีอะไรเราจะได้
ใช่ค่ะ ไปรับมา ลืมเบอร์โทรลูก
เอาลืมเดี๋ยวไปถามลูกเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอ
สั่ง มีรายละเอียดไหมเดี๋ยวชมพู่อ่านให้
เออขึ้นหน้าจอ
ร้านขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดแม่ประเสริฐนะคะก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยทาง
นี่ไง
Facebook ก็ได้นะคะขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดแม่ประเสริฐค่ะหรือว่าช่องทางโทรศัพท์นะ
ค่ะ
063-909-8098 อันนี้คือโทรไปสั่งล่วงหน้าก็ได้
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
จะสั่ง Delivery ได้ไหมคะเบอร์นี้ ส่ง
ยัง
ยังไม่มีส่งหรอ
ค่ะ แต่
ก็
อ๋อ
มีส่ง
เรียกแก๊ปไปรับ
ไอ้เนี่ยมีส่งของอะไร
แก๊ป
ใช่แก๊ปก็ได้
อ๋อคือไปรับได
ใช่รับได้
เออ้เอารถไปรับได้
ที่กรุงเทพนะ
อ๋อ เฉพาะในกรุงเทพเนาะ
ค่ะ
โอเคจดไว้ได้นะคะ 063-909-8098 ณตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากมีรายได้เสริมถ้าติดต่อมาทางเบอร์นี้แล้วแบบอยากรับไปขายนี้ก็ได้ไหมคะ
ค่ะ อืม
ได้เลยค่ะ
ก็รับไปได้
อืม
ทั้งเพจอะค่ะ
มีกำหนดขั้นต่ำไหมแม่
อ่า
ต้องรับไปเท่าไหร่ถึงจะส่งเนี่ย
มี20กล่องค่ะ
20 กล่องขึ้นไปก็ได้แล้ว
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
โอ้
เปิดทุกวันไหมคะมีวันหยุดไหม
มีทุกวันค่ะ
ไม่มีวันหยุด
อ๋อไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดแต่ที่สิงห์บุรีนะตอนนี้กรุงเทพหยุดอยู่
อ๋อ
อ๋อ
หยุดเลยตอนนี้ไม่มี
ใช่จะช่วงนี้หยุดอยู่ตอนนี้ก็กำลังไอเนี่ยจะทำที่ไอ ใช้แป้งแบบส่งนะส่งให้ไปทำเองเงี้ย
อ๋อ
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 ลูกชายคิดอยู่
ค่ะ
ก็คือรออีกระยะหนึ่ง
ค่ะ
แป๊บหนึ่งแต่สิงห์บุรีไม้หยุด
นะ ใช่ ไม่หยุด
ไม่หยุด
ไม้หยุด
นะคะก็สั่งได้
ไม่หยุดไม่มี
ราคาล่ะผู้
อะกล่องเนี่ยอย่างเงี้ยกล่องเท่าไหร่แม่
อย่างนี้กล่องละ35
ค่ะ
3กล่อง 100ค่ะ
อุ้ยถูกโอเค
กล่องละ 35 3 กล่อง100เหมือนกันไหมขนมลูกตาลก็ราคาเดียวกันไหมคะ
ค่ะ เหมือนกันเหมือนกันราคาเดียวกันค่ะ
สามารถคละกันได้ไหมแม่ 3 กล่องนี้คละได้
ได้ คะกันก็ได้ได้
โหราคาแบบ
อ๋อ
สั่งผสมก็ได้นะ
ไม่แพงอ่ะ
สั่งผสมในกล่องเดียวก็ได้
ในกล่องเดียวกัน
ตามใจทุกสิ่งอย่าง
ใช่
ดีเลยแล้วตัวน้ำเรามีขายด้วยไหมคะ
อืม
กำลังคิดอยู่
อ๋อกำลังทำใช่ไหม
ใช่
เป็นน้ำตาลสดเคี่ยวอะเนาะ
ลูกชายกำลังคิดอยู่
อ๋อ
เออ
เดี๋ยว
ทำเป็น
แล้วอย่าง
จะมี
ขวด
นี้เก็บไว้ได้กี่วันคะ
อย่างนี้คือประมาณ2 วันค่ะ
2 วัน
ต้องใส่ตู้เย็นหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าตู้ไม่เย็นน่ะ
แล้วก็มัน
แม่ตู้เสียสิ แหมตู้ไม่เย็นก็ไม่ใช่ตู้เย็นสิแม่จ๋านี่อย่างนี้นะแม่ทำนะไม่แบบเราไม่ต้องหวานมากแม่ผสมขิงกระฉ่มกระชายอะตอนนี้กำลังฮิต
อ๋อ นิดๆหน่อยๆนะพอได้กลิ่นเนาะ
มีกลิ่นขิงกระชายอ่ะใช่
โอเคเก็บไว้ได้ประมาณ 2-3 วันนะคะแต่อร่อยอย่างนี้ไม่น่าเกิน2 วันก็หมดแล้วล่ะค่ะ
หมดเปิดกล่องมาก็หมดแน่นอนเลยอ่ะทิ้งท้ายอีกหนึ่งรอบนะคะร้านแม่ประเสริฐนะแม่นะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ในกรุงเทพสาขากรุงเทพปิดอยู่นะคุณผู้ชมแต่ว่าใครที่แบบว่ามีคนผ่านสิงห์บุรีก็ไปแวะซื้อกันได้นะคะเข้า
ไม่ได้
ค่ะ
Facebook ก็ได้ค่ะขนมถ้วยฟูน้ำตาลสดแม่ประเสริฐหรือว่าโทรศัพท์นะคะ 063-909-8098 โทรไปใครรับสายอะแม่รับเองป่ะ
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาว
เพราะ
ลูกชายล่ะ
พ่อแม่เข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วก็ยก
ลูกชายอยู่นี่
อ๋อ
ให้ลูกสาวทำ
อ๋
ค่ะ
แม่เป็นเด็กเทพแล้ว
อ
นั่นแหละตอนนี้กลับไปแล้ว โควิด
ก็เขาเรียกว่า
โควิดแล้วป่ะ
ธุรกิจในครอบครัว
ค่ะ
และอร่อยจริงๆคุณผู้ชมบอกเลยหอมหวานอร่อยจริงๆแล้วไม่หวานมากด้วยนะไม่ได้หวานแบบโดด
ค่ะ ผู้แอบชิมแล้ว
แอบชิมแล้วเรียบร้อย
ไม่หวานแหลมแป๊ดๆเนาะ
ใช่กำลังดีแม่จ๋าขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะค่ะ
ที่มา
ขอบคุณค่
เยี่ยมเยียน
ค่ะ
ะ
Herday นะคะ
ขายดิบขายดีเนาะค่ะ
ค่ะสมพรปากจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
<laughs> ช่วงนี้เป็นขนมอร่อยอร่อยกันไปแล้วนะคะช่วงหน้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพบ้าง
ค่ะ สมุนไพรค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าคุณน้องท่านนี้นี่นะคะตอนนี้แม้ว่าเขาจะแบบว่าเป็นคุณแม่แล้วเนาะแต่ยังสวยแข่งกับผู้ได้เลยยังเด็ดดวงสวยงามผิวพรรณดีมากนะคะ
ค่ะ
น้องอ้อมนะคะปฐมาพรรัตนภักดีนะคนนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าเป็นเจ้าแม่สมุนไพร
เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็น
เดี๋ยวมาดูซิว่ายังไง
สมุนไพรอะไรและมีประโยชน์อย่างไรห้ามพลาดกับ
ค่ะ
Herday ค่ะแม่หนูชอบนะหนูซื้อนะ
ค่ะ อยากกินอ่ะ
Herday วันของเธอ
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ 100%ไม่ผสมนมผง ขอย้ำนะครับว่าไม่ใส่นมผง แต่ ใส่อาหารที่ดีเพื่อความสมบูรณ์ของโคตั้งแต่ต้นทาง ใส่มาตรฐานความสะอาด ใส่ความจริงใจที่จะมอบคุณภาพให้กับคนทั้งประเทศ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ 100%
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
สมคำร่ำลือจริงๆครับ คือใช้แค่นิดเดียว แต่ปากสะอาดมาก มีกลิ่นหอม รสดีนะ ไม่เฟื่อนเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ตรงสเปคผมเลยครับ
บ้านที่มีความห่วงใยคอยหยิบยื่นให้คุณอุ่นใจอยู่เสมอ ถ้วยทองโอสถภูมิใจที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากว่า 70 ปี ภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน GMP ถ้วยทองโอสถ มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัว เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่า ซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้ม ต้องช็อปมาเนีย สินค้าราคาดี การันตีคุณภาพโดย MCOT สั่งซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นของใช้ภายในบ้าน สินค้าไลฟ์สไตล์ สินค้าเพื่อสุขภาพ ความงาม และอื่น ๆ อีกมากมาย มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลดสูงสุดถึง 70%ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2564
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด 70 กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ 6 เดือน 6 เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
Herday วันของเธอ
เมื่อมีอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด ยาดมตราถ้วยทองเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ครีม 91E คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิวทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม 91E มีเล มีเฮกว่าเดิม
คุณผู้ชมค่ะ Herday วันของเธอนะคะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะ สมุนไพรเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่ามีประโยชน์นะคะ แต่ว่าต้องทานให้ถูกและให้ร่างกายได้ใช้ได้ดีด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับผู้หญิงคนนี้ค่ะก็จะมาแนะนำนะคะ
ค่ะ
คุณอ้อมปัทมาพรรัตนภักดีสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชมพู่
ะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
สวัสดีค่ะแม่ผัดค่ะ
ก่อนน้องอ้อมจะแนะนำสมุนไพรตรงนั้นเลิกกินขนมตาลก่อนได้ไหม
มันอร่อยมากไง
จุกจิกจุกจิกกันมากเลย
มาดูสิว่าสมุนไพรตัวนี้มันคืออะไรแล้วมันดียังไงอะคะ
คือไปทานขนมกันเรียบร้อยแล้วมาดูแลสุขภาพกันต่อนะคะวันนี้ที่จะมาแนะนำเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้รู้จักกันก็คือสมุนไพรที่เรียกว่าพลูคาวค่ะ
อืม
พลูคาวเนี่ยเขา เรียกเป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะถ้าทางภาคเหนือนี่เขานิยมมากเพราะว่าจะปลูกแล้วขึ้นดีมากทางภาคเหนือนะคะ
ค่ะ
คนเหนือเขาก็จะเรียกกันว่าผักกันตองผักคาวทองผักคาวตองอะไรประมาณนี้นะคะก็เรียกกันไปแล้วแต่ละท้องถิ่นว่าเขาจะเรียกประมาณไหนแต่ถ้าใครเนี่ยนะคะเนี่ยคล้ายๆในใบชะพูที่เราไว้ชอบกินกับเมี่ยงคำเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เหมือนนะคะนะคล้ายมาก
เหมือนคล้ายแต่ว่าตัวนี้เนี่ยนะคะเขาจะชอบเอามาทานกับลาบจริงๆแม่ผัดอาจจะเคย
อืม
อ๋อ
นะ คุณชมพู่ก็อาจจะเคยนะทาน
เออ
ค่ะ
กับลาบถ้าไปทางเหนือนะเขาจะเป็นผักแกล้ม
เขาซอยตัวเองเขาซอยใช่
บางคนก็เอามาห่อทานเป็นเมี่ยงอย่างเงี้ยนะคะเพราะมันจะมีกลิ่นฝาดนิดๆแบบรสชาติมันจะมีข้าวปลาหน่อยๆอย่างเงี้ยนะคะอร่อย
มันเจริญอาหาร จ้ะ
นี่แหละตัวนี้นี่นะคะทางแพทย์ทางเลือกกรมการแพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุขนะเขาบอกว่ามันช่วยได้ดีมากในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายผักพื้นเมืองของเรานี่แหละ
อืม ค่ะ
ช่วยทำให้ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นพอพูดถึงภูมิคุ้มกันเราก็นึกถึงช่วงนี้ไงแม่ผัก
ค่ะ
โควิด -19 แบบนี้เนอะใครก็อยากที่จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีจะได้ไม่ได้ติดเชื้อไปได้ง่ายๆถูกต้องไหมคะดังนั้นวันนี้อ้อมจึงมาแนะนำตัวนี้แต่ไม่ได้มาจะมาเด็ดให้คุณผู้ชมทานทีละใบ
จ้ะ
มันลำบาก
ทีละใบ
เออค่ะ
ไงอย่างนั้นน่ะ
ลำบากเราหาอะไรที่มันง่ายๆดีกว่ากับตัวนี้เลยค่ะ พาวนี่เลยตัวนี้เนี่ยนะคะพาวซุยากุเอ็กเซนตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้คุณผู้ชมดื่มได้อย่างง่ายๆ
ค่ะ
ทานเพียงแค่วันละประมาณครึ่งนี่เลยครึ่ง
อ๋อเขาจะมีแก้วอย่างนี้ให้
อ๋อ
นี่ ง่ายๆตอนเช้าใครตื่นมาทานเลยก็ได้นะคะหรือว่าใครจะทานหลังอาหารก็ได้เอาที่คุณสะดวก
อ๋อ ค่ะ
อ้อมจ๋าแล้วทำไมน้องอ้อมถึงตัดสินใจมาใช้บริการกินตัวนี้ล่ะคะเพราะว่าเราเป็นคนสมัยใหม่ไงอ๋อ
เลย ค่ะ โหพี่มันดี พี่คนสมัยใหม่นะแต่เราก็ลืมไม่ได้กับสมุนไพรไทยนะเขาบอกสมุนไพรไทยของเรามันโด่งดังทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยได้หลายระบบ
อ้าวเล่ามา
ระบบแรกเลยที่เราชอบที่หลายคนเจอก็จะต้องทักตลอดว่าคุณอ้อมคุณอ้อมก็อายุมากขึ้นทุกวันทำไมผิวพรรณยังผ่องใส
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ระบบเลือดสำคัญ
เลือดที่สำคัญสุดกับร่างกายเลยนะเลือดไม่ดีเนี่ยมีผลกระทบต่ออวัยวะทุกส่วนเลยค่ะ
มันไปทั่วเนาะอืม ค่ะ
สำคัญนะคะเพราะว่าเลือดมันจะไหลเวียนดีนะคะไหลเวียนดีผิวพรรณก็ดีระบบ
ค่ะ
ค่ะ
ภายในก็ดีทั้งผู้หญิงผู้ชายใครที่โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเราจะรู้กันดี
อืม
ถ้าเลือดไม่ค่อยจะดีมามั่งไม่มามั่งระบบมันไม่ดี
อืม ค่ะ
ภายในมันไม่สมดุลมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยผิวพรรณอย่างแรกเลยจะเห็นเลยชัดเลยว่ามันก็กระด่างกระดำน้ำหลงน้ำเหลืองก็ไม่ดีอ่ะอันนี้ระบบเลือดที่จะ
ไม่เสมอเนาะอืมค่ะ
ค่ะ
แนะนำว่ามันจะทำให้เลือดของเราไหลเวียนดีอย่างที่สองระบบขับถ่าย
อืม
อืม
ค่ะ
ระบบใหญ่ๆทั้งนั้นอ่ะ
อันนี้ก็สำคัญ
ค่ะ
ระบบขับถ่ายก็จะดีขึ้นท้องอืดท้องเฟ้ออะไรก็จะดีเพราะว่าตัวนี้นะคะเขาจะมีจุลินทรีย์ที่ดีหรือที่เรียกว่าโปรไบโอติกอยู่ในกระบวนการทำให้ระบบขับถ่ายระบบท้องของเราดี
ค่ะ อืม
ค่ะ
ตัวที่สามในตอนนี้ที่กำลังฮิตมากแล้วหลายๆคนชอบมากนั่นก็คือสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง
อืม นี่ไง
อืม
เนี่ยใครอยากป่วยเหรอแม่ตอนนี้
อา ไม่เอาไม่เอาอืม
ไม่ได้นะใครป่วยง่ายนิดๆหน่อยๆก็ป่วยโดยเฉพาะช่วงนี้นะสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงอันนี้ดีที่สุดเลย
ค่ะ
อืม
อันที่สี่ก็คือต้านไวรัส
ค่ะ
โอ้โหตอนนี้เนี่ยโหทุกคน
ตัวดีเลย
กลัวกันที่สุดตัวนี้จะช่วยได้แล้วก็ลดอาการอักเสบต่างๆในร่างกายเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าในร่างกายของเรามันมีอะไรอักเสบบ้าง
ค่ะ
นะคะแล้วต้องบอกว่าตัวนี้นะที่มาแนะนำไม่ใช่มีแค่พลูคาวอย่างเดียวยังมีสารสกัดที่มีประโยชน์อย่างอื่นด้วยมีอะไรอีกอะคะ
ไม่มี เยอะมากประมาณ10 กว่าตัวอะยกตัวอย่างนะคะเช่นโสม
ค่ะ อุ้ยตัวนี้เลิศ
เห็ดลิ้นจือ
อืม
เจียวกู้หลานมะรุมกระชายดำตังกุยคุณผู้ชมฟังดีๆทุกอย่างที่พูดมาเนี่ย
โอ้โห ค่ะ
superfood ทั้งนั้น
ค่ะ
เป็นสุดยอดอาหารที่หลายๆคนรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นสมุนไพรที่ดีอยู่แล้วไม่ว่าจะโสมหลินจือเจียวกู้หลานเยอะแยะมากมายรวมอยู่ในตัวนี้ค่ะพาวสุยกุเอ็กเซนตัวนี้แล้วเรียบร้อยเลยแล้วที่สำคัญเขาไม่ได้แบบว่าเพิ่งวิจัยมาแค่ปี2
ค่ะ อืม
ปีนะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเขาวิจัยผ่านกระบวนการศึกษาค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากว่า10 ปี
อื
เขาผ่านมาหลายเลยนะหลายการการันตีนะคุณผู้ชมฟังดีๆนะ4งานวิจัย2อนุสิทธิบัตรและ1นวัตกรรมแห่ง
ม
โอ้
ชาติในการยืนยันคุณภาพสินค้าด้วย
โอ้โหอันนี้เขา
นี่
เป็นไงคุณ
ชัดเจนในเรื่องของงานวิจัยมากๆเลยนะคะและที่สำคัญนะเจ้าของแบรนด์เนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
ใช่
หล่อมาก
อ๋อใช
ไม่
่
เป๊ะมาก
เมื่อกี้เห็นมาวิ่งวิ่งอยู่เรานึกว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เจ้าของแบรนด์เป็นเขาเรียกว่าคุณอ้ำเนี่ยนะอ้ำอธิชาตินะทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วกี่ปีกี่ปีเขาก็หล่อดูดีเป็นระดับตำนานพระเอกตลอดกาลอยู่แล้วคนคนนี้เนี่ยนะคะเขาไม่ได้เป็นเจ้าของเท่านั้นเขาลงไปดูแลเขาลงไปในกระบวนการผลิตไป
อ๋อค่ะ เหมือนเดิม ค่ะ
ค่ะ
เก็บเองกับมือที่เชียงใหม่เลยทีเดียวนะ
อืม นะคะ
ดังนั้นนะตัวนี้พลาดไม่ได้นะคะกับตอนนี้โปร9เดือน9 วันพรุ่ง
ค่ะ
เออ
นี้
รอฟังอยู่เนี่ย
เลขสวย เลขสวยดังนั้นวันนี้อ้อมนำมาฝากเลยกับโปรโมชั่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
1ขวดเนี่ยนะคะขนาด750 ml คุณผู้ชมค่ะขวดใหญ่ๆเนี่ยราคาวันนี้รับไปเลย1แถม1นะคะคุณผู้ชมในราคาฟังดีๆค่ะ 1,980 บาทนะคะแล้วก็ได้แถมกระเป๋านี้ไปด้วยคุณค่ะกระเป๋าใบนี้นะคะมูลค่ากระเป๋าฟังดีๆ 1,500 บาทแล้วแถมไปเลยฟรีๆกระเป๋าสวยมากนะคะแล้วก็ทนทานมากๆเลยทีเดียวนะคะรวมมูลค่า80 บาทเท่านั้นรับไป 2ขวด2ขวดทานได้แบบนานๆยาวๆเลยเพราะคุณผู้ชมค่ะทานเพียงวันละ1ครั้งครั้งละครึ่งช็อตนี่15
ค่ะ
ml ขวดหนึ่งมีตั้ง750คุณดิฉันทานคนเดียวเนี่ยบางที
เป็นเดือนไหม
เป็นเดือนเดือนกว่า2เดือนนะพี่ผัด
ค่ะ
คุ้มมากเบอร์โทรอะไรอะคะหลายคนอยากโทรแล้ว
เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะ 0853458833 0853458844 0844559694 เอาง่ายๆคุณผู้ชมค่ะสแกน QR code ที่อยู่หน้าจอ
อ่า
สะดวกที่สุดเลยและที่สำคัญวันนี้ที่จะต้องบอกว่า
ค่ะ
โปร9เดือน9จำกัดแค่20สายเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
โอ้ยทำไมน้อยอย่างนี้
โอ้โหมันเป็นโปรมันเป็นโปร
ราคาพิเศษ ใช่อ่ะ20สายรีบเลยนะคุณผู้ชมนะสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ0853458833นะ
อ๋อ ค่ะ
045885เอาเบอร์หายไปแล้วนะคะ
เบอร์หายไปแล้วเบอร์
เบอร์หายเดี๋ยวให้
ขึ้น
หายไปแล้ว
ขึ้นหน้าจออีกสักครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เบอร์ให้ก่อนขึ้นเบอร์ให้ก่อน ค่ะ
เออ
บอกไว้เลยนะคะโปรโมชั่นวันนี้ดีจริงๆ1แถม1นะคะและรับกระเป๋าใบนี้สวยไหมแม่ผัด
ค่ะ สวยมาก
กระเป๋าพาวนะคะซูยากุเอ็กเซนส์ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมรับไปเพียงราคาไม่ถึง
ค่ะ
2,000 บาทเท่านั้นทั้งหมดนี้ 5,000 กว่าบาทรับไปเพียง 1,980 บาทส่งฟรีทั่วประเทศเก็บ
80 บาท
ค่ะ
เงินปลายทางก็ได้
เออ
แล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลยสอบถามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะ
ค่ะ ถ่ายรูปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้ค่ะเออ
ถ่ายไว้เลยค่ะ 0853458833 0853458844 0844559694 หรือว่าสแกน QR code นี้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกช่องทางการติดต่อฝากไว้ด้วยกับพาวซุยากุเอ็กเซนส์วันนี้นะคะและที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพให้มากๆออกกำลังกายเยอะๆและ
เออ ค่ะ
ตัวช่วยดีๆในวันนี้ที่อ้อมนำมาฝากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะคุณ
น้อง
ค่ะ
อ้อม
อ้อม
ขอบคุณนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นสมุนไพรที่เขารู้อยู่แล้วว่ามีประโยชน์นะคะแต่ว่าวันนี้นำมาสกัดอย่างดีและมีงานวิจัยด้วยนะคะต้องรีบโทรนะให้แค่20
ค่ะ
สายเท่านั้นเองราคานี้จำนวนจำกัด 1,980 บาทค่ะวันพรุ่งนี้นะคะในช่วงมันปากค่ะคุณผู้ชมค่ะจะพาไปทานอาหารเกาหลีกันคุณผู้ชม
ค่ะ เลิศเลยค่ะ
เป็นอาหารเกาหลีแนว homemade นะคะกับร้านอินกี้เมนูค่ะรวมเมนูยอดฮิตของเกาหลีมาไว้ที่นี่ที่เดียวเลยแล้วก็พร้อมกับคอนเซปต์คุณภาพพรีเมียมแต่ราคาสตรีทฟู้ดจะเด็ดแค่ไหนต้องติดตามพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะพรุ่งนี้มาแนวเกาหลีนะโอเค
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับชุดเสื้อผ้าสวยๆของเราในวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณชุดจากมาลานะคะ
ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะกลับมาเจอกับ
ค่ะ
Herday วันของเธอได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังทันนะคุณผู้ชมโทรก่อนโทรก่อน
โทรก่อนโทรก่อน
ถ่ายรูปไว้ยังสแกน QR Code 1,980
Herday วันของเธอ